อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ยเอ้ยไปยิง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 เอ้ย
โอ้ย
สนุก
โอ้ยโอ้ยเจ็บอะลืมไม่ได้อะ และแล้ววันสงกรานต์ก็กลับมาถึงอีกรอบนึง
เย้
เ
โอ้ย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 
เอ้ เอา
เอา
เป็นไรอ่ะ เอากลับมาครับผมสนุกแล้วครับ
กลับไปค่ะทุกคน
ทุกคนพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมครับผม
ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกด subscribe ช่อง PetchOnPlay ด้วยนะคะ แล้วเราก็ไปเล่นสนุกกันเลยสิรออะไรล่ะ
เย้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 
น้ำเพชร
เล่นน้ำคนเดียวอ่ะ
จะไปสนุกอะไรอ่ะมาเล่นด้วยกันดิเนี่ย
โอ้ ใช่
เฮ้ยนี่โอ้โหโอ้ยสงสัยปืนฉีดน้ำเราเล็กไปสู้ไม่ได้อย่างนี้ต้อง
โอ้
มาเลยมา
มาแล้ว
โอ้ย
โอ้ยเอ๊ะ
โอ้ยพี่ไอ้
เราสู้ไม่ได้แล้ว
อะไร
โอ้
เราสู้ไม่ได้แล้ว
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเราพวกเดียวกัน
น้ำหมด
พวกเดียวกันยังไงศาสตร์มาเมื่อกี้เอ๊ะจัดการยังไง
นั่นน่ะสิพี่ไอ้
โอ้โหโอ้โหช่วยได้เยอะเลย
มา เฮ้ยนี่น้ำเพชรเฮ้ยสองคนนั้นลุมเราอะพี่จิ๊บว่าเรามาอยู่ฝั่งเดียวกันเถอะมานี่กันนี่มาเลยน้ำเพชรยิงสู้ไปเลยโน่นโน่นโน่นโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าหลบอย่าหลบน้ำเพชรมาเลย
นี่แหละนี่แหละ
เอ้า โดนคอหัวไปแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
โอ้เย็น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 
โอ้โห โอ้โห สู้ไม่ได้อย่างนี้ต้องเจอสายยางสู้เขา
เฮ้ยพวกเดียวกัน
ผิดพวก
คนละที่แล้ว
นี่สายยาง
เออสู้
ไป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 
นี่สู้ไป ไป
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
นี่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 โอ้พี่ไอ้เขามีโล่
เฮ้ยเอ้ลุยเฮ้ยเขามีเกราะไว้
เขามีโล่พี่ไอ้อย่ายอม
โอ้มีโลกมีโลก
เฮ้ยขโมยถังแล้ว
ก็ได้
เล่นสายยางเลยเหรอปิดปั๊มเลยดีกว่า
จ่าเล
จัดเลย
ยเอ้ยไม่ใช่แล้ว
เอ้าไม่ได้สัตว์เลยสัตว์
ไม่ใช่แบบนู้
อ๋อสัตว์เขาเหรอไป
น ไป
มาแน่จริงก็มาเด้
อะไร เฮ้ย เขาปิดน้ำอ่ะทำไง
น้ำไม่ไหลแล้วเอาถังขึ้น
นี่ทำไงดีอ่ะเอ๊ะปืนดิปืนปืน
นี่ได้ปืน น้ำไม่ออก
ขโมยปืนเหรอ ขโมยปืนเหรอ
ไปเลย เว้ยลืมมาถังออก
เฮ้ยเราต้องแก้แค้นแบบนี้เรายอมไม่ได้นะ ดูสิหน้าเธอเทาหมดเลยเนี่ยแป้งเปิ้งหลุดมาหมดเลย
เราก็อยากพูดนะ
ถึงเวลาแล้วที่เราต้องฉีดใส่น้ำเพชรในตัวการเลย
เราก็อยากพูดนะแต่หนูจะปากเลยอะ
ไม่น่าคบเราเป็นเพื่อนน่ะ
นายยังอยู่กับแก๊งเราไหม
เฮ้ยพี่จิ๊บปืนน้ำหมดอ่ะขอเติมน้ำใส่ก่อนนะ
เติมเลยเติมเลย
มันแค่
จิ๊บเลยจัดการจิ๊บจิ๊บโดนแน่
เอาเลยพี่ไอ้
อุ้ย
เอ้ยเอ้ย ยิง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  ยิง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 เฮ้ยสนุกสนุกเอ้ย
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บอะลืมไม่ได้อะ
ลืมใครไม่ได้อะ
ลืมตา
แล้วตาเป็นไรอะ
อ๋อก็ฉีดน้ำใส่ตาทำไมอะ
เอา ไม่รู้
โอ๊ยเจ็บเลยอะ
โอ้ขอโทษ
ไม่รู้เราไม่ได้อยู่ข้างใน
โอ๊ยทำไมเล่นแบบนี้ อยู่ข้างเราใช่ไหม
โอ้โห
เราไม่ได้อยู่ข้างใน
เปลี่ยนสีไวเลย
ตาบอดแน่เลยพี่เอพาไปหาหมอหน่อยดิ
โอ้ พระเจ้าลงโทษแน่
พระเจ้าลงโทษอะไร
พี่จิ๊บพี่จิ๊บพี่จิ๊บ
น้องลืมตาไม่ได้เลย
พี่จิ๊บถ้าเกิดพี่จิ๊บอะหลับตาอยู่พี่จิ๊บก็ลืมตามาสิ
ก็หลับตาอยู่อ่ะแค่เนี้ยทำไมไม่ลืมตาขึ้นมาเนี่ย
เจ้าลงโทษแน่สองคนนี้
แหมทำเป็นเนียนนะ แหมยิงโดนตานะ
แหมก็เมื่อกี้ยิงใส่หน้าเต็มๆเลยหูแสบตามากเลยเนี่ยโอ้ย
acting เก่ง
เอาก็ไม่ได้ต้องแสดงละครให้น้องๆดู ว่าถ้ายิงปืนฉีดน้ำใส่ตากันแบบเนี้ยโห
อันตราย
อันตรายค่ะ
มันเจ็บ
ใช่
มันแสบมากเมื่อกี้โดนไปช็อตนึงแล้ว
ใช่
ใช่ใช่
ใช่ไหมพี่
ใช่
ใช่ค่ะ
ไอ้ก็โดนเหมือนกัน
โดนเปี้ยงเขานี่โอ้โหแสบเลย
โอ้ยบอกเลยว่าแบบไอ้ความแรงของปืนแล้วแบบความเล็กของเม็ดน้ำอ่ะอย่างจี๊ดเลยอ่ะ
มันแสบอ่ะมันจี๊ด
นี่นะคะน้องๆสงกรานต์นี้นะคะถ้าจะเล่นสงกรานต์กันที่บ้านเนี่ยก็ต้องเล่นกันแบบระวังระวังด้วยนะคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
เล่นด้วยความปลอดภัยสนุกสนานกันในครอบครัว
ที่สำคัญอย่ายิงโดนหน้าใครนะครับ
ถูกต้องเราต้องยิงทำไมคะ
ใช่ค่ะ
ตัว
แบบนี้ไงคะ
ไง
โอ้ย
เอาปืนไม่ออก
ตัว
เอ๊ะทำไมไม่เอาปืนไปสู้ไปเติมน้ำ
พี่มันไม่ออกอ่ะ
ทุกคน กด LIKE กด SHERE กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย